แจกข้าว
นะ
โอ้โหคึกคักคึกคืนนะคะ
1
FC
2 3
ทั้งแจกข้าวทั้ง
4 5สละสิทธิ์นะครับตัวนี้นะครับ131นะครับ
รางวัลต่อไปนะครับ161ครับผม
161 161ครับคุณแม่161ครับคุณพ่อ161มีไหมเอ่ย161ดูรางวัลก่อนนะ แจกนะครับแจก161มีไหม
161อยู่ไหมครับผม
นับ1 ถึง 5นะ1 161นับ1 161นับ2 161นับ3 161นับ4 161นับ5สละสิทธิ์นะครับรางวัลนี้ รางวัลต่อมานะครับ108 108หมายเลข108มาเลยพี่108ไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งสุดท้ายนะครับ100 100 100นะครับคนไหน100ไฟฉายครับ100อ่ะสุดท้าย3รางวัล
อันนี้พัดลมนะครับผมครับพัดลม3รางวัลครับ63
63หมายเลข63พัดลมมือถือ63นับ1 63นับ2 63อ่ะ63มาแล้วนะครับต่อมานะครับหมายเลข167 167 167อยู่ไหนครับ167 167นะครับถูกต้องเดี๋ยวเอาของเรา
ต่อไปนะครับเบอร์17ครับ17ครับผม
เบอร์อะไรพี่17
17
17
ดูดีๆมัน
ดูดีนะพี่17กับ171นะ117นะ
อยู่นี่17อยู่นี่
โอเค เดี๋ยวคุณแม่รอรางวัลใหญ่เดี๋ยวคุณแม่รอรางวัลใหญ่นะครับ กระติกน้ำไหมพี่
ต่อไปผมแจกตู้เย็นนะครับผมครับ ตู้เย็น8 ล้านคิวครับผมตอนนี้
รอให้พี่รอให้
ครับผมตู้เย็นรางวัล88 ล้านคิวนะครับผมครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ผมให้คนแรกเลยเบอร์00ครับ
เบอร์00คุณแม่
0 0 0บ่มีหนึ่งศูนย์อย่างเดียว
คุณแม่เบอร์00ใครเอ่ยนับหนึ่ง มาแล้วเนาะ คุณแม่มารับรางวัลหน่อย
เบอร์103ครับ
โอเคครับ103 103เข้ามาได้เลยครับพี่ วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้ให้พี่เขา ได้พี่
เบอร์ต่อไปเบอร์70ครับ
เบอร์70ครับคุณแม่70 70เบอร์70ใครเอ่ย70นับหนึ่ง70นับสองออกไปแล้วเนาะโอเค
เบอร์ต่อไป142ครับ142
142ครับ เข้ามาเลยพี่โอเคคุณแม่เข้ามาเลยครับ
ไม่ได้
142คุณแม่เสื้อฟ้านะครับ
ได้กินน้ำพร้อมบดิ
ต่อไป
เอาแม่เฮ้ย
141ครับ
ไปเอาแม่ขอแจกอีแล้ว แม่มักโนยักไปหยิบมาแน่
141
141คุณแม่หมายเลข141นะครับใครเอ่ยยกมือได้นะครับ141นับ1 141นับ2 141นับ3 141นับ4ครับ141เดี๋ยวโมคะนะครับ
เบอร์ต่อไปเบอร์218ครับ
218ครับคุณแม่218
มาเลยครับพี่ข้างหน้าเลยครับ
โอเคมาเลย218นะครับ
เบอร์ต่อไป188ครับ
เข้าไม่ถึงได้เผื่อจะเถอะ
188 หมายเลข188คุณแม่มาเลยครับ
สอง
188
เบอร์ต่อไป109ครับ
สองสองหนึ่ง <laughs> ไม่ได้นะคะ
109นะครับหมายเลข109นะครับ
เดี๋ยวเราก็รอลุ้นรางวัลอยู่นะคะ FC
ใครเอ่ยหมายเลข 109 นะครับ
โอ้
เอา109มาแววไว้ก่อนอันนี้ก่อน
ต่อไปเบอร์ต่อไป
ก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะ
101ครับ
ดีใจกับคนที่ได้นะคะ
109ถูกต้องนะครับ
101ครับผม
101ครับหมายเลข 101
<laughs> รางวัลนะคะรางวัลใหญ่ก็มีเนาะเดี๋ยวก็คงจะรอลุ้นอีกนะคะ
เบอร์ต่อไปเบอร์79ครับ
นี่นะคะผู้คนก็มีกำลังเยอะอยู่
เบอร์ 79นะครับเบอร์79เบอร์7เบอร์9นะครับเบอร์79นะครับเข้ามาเลยครับคุณแม่เดี๋ยวเอากับผมก็ได้
ไม่มีดวงเนาะลุ้นรางวัลก็ไม่มี
นี่ครับเบอร์ 79 นะขอดูหน่อยครับ โอเคคุณแม่ขอบคุณครับ
เบอร์ต่อไปเบอร์134ครับ
134หมายเลข134อยู่ไหนเอ่ย
เบอร์37ครับ37อยู่ไหมครับ
37 37คุณแม่มาเลย37นะครับ
เบอร์37อยู่ไหมครับ
โอ้
ต่อไปเบอร์
รางวัลยังมีเยอะอยู่
160ครับ
160หมายเลข160นะครับ37โอเค160นับ1นะครับ160นับ2 160นับ3นะครับ
<laughs>
160นับ4
ไม่ได้รางวัล
เบอร์ 85ครับผม
โอเคสละสิทธิ์นะครับ160
เบอร์85ครับ
เบอร์85เข้ามาเลยครับคุณแม่
โอ้ ของมาเจ้ย32นะคะไม่โดน
เบอร์ 211ครับ
211หมายเลข211นะครับ
สอง
เบอร์ 203ครับ
<laughs>
หมายเลข203นะครับหมายเลข203
ไม่โดนสักรางวัลเลย
หมายเลข203คุณแม่มาเลย
เบอร์3เบอร์137ครับผม
137นะครับ
ยังดีเนาะแต่
เบอร์185ครับ185
185นะครับอยู่ไหนเอ่ย 185 โอเค
โอ้คืนรางวัลนะคะคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ
ตู้เย็นมือถือพี่
แต่คนได้ก็ได้นะคนไม่ได้ก็ไม่
ประหยัดไฟนะ
ประหยัดไฟนะครับดื่มร้อนๆนะครับเย็นชื่นใจ
ได้
แต่ว่าไม่ประหยัดน้ำแข็งนะ
มาคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะโอ้แจก
นะครับ
เบอร์ 115 ครับ
น้ำแจกข้าวกล่องนะคะ
หมายเลข115นะครับหมายเลข115นะเอาใครรีบมาเลยพี่เร็วๆเลย เอานับหนึ่งแล้ว115นับหนึ่งแล้วนะ
โอ้115นะคะได้แล้ว
เบอร์ 125ครับ125ครับผม
125นะครับ คุณแม่ไม่ต้องกลัวนะปุ๋ยท็อปวันเรากระสอบเรากันน้ำ เราใช้กระสอบกาว
เราลองเอาปุ๋ยเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ยูเรียทองต้องเข้าแล้วแหละแม่ยูเรียทอง 850 ใช่แล้ว